สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาสอนเติม Robux ผ่านทางร้าน RobuxShopTH นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านนี้ก็คือร้านสปอนเซอร์หลักเรานั่นเองนะครับ ก็ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเบราว์เซอร์เนาะเมื่อก่อนจะเห็นเบราว์เซอร์หน้าตาอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ค่อนข้างสวยเนาะนี่ก็มี ROV Free Fire ด้วยนะครับ ตอนนี้เหมือนจะยังเติมไม่ได้นะ แต่เร็วๆนี้น่าจะเติมได้นะครับ Discord ก็อยู่ตรงนี้นะครับของทางร้านแล้วก็แฟนเพจ Facebook ก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยว เราก็มาพูดกันก่อนว่าถ้ามันมีปัญหานะครับ เราสามารถติดต่อเขาได้ทาง Discord และทางแฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับ และก็จะแปะเว็บร้านนี้ไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะมาเติมนั่นเองนะครับอ่ะร้านนี้นะครับสามารถ ดู Robux ได้ก่อนที่เราจะซื้อนะครับ นี่กดตรงนี้นะ สั่งซื้อ Robux นะครับผมกดเข้าไปปุ๊บ อ่ะเราจะกดเข้าไปในกลุ่มนะครับแล้วเราก็จะเห็นเนาะตอนนี้นะครับกลุ่มเป็น rate 4.5 นะครับ และก็แบบ ID บวก pass นะครับผมเป็น rate 615 เนาะ ตอนนี้นะครับ ก็จะมีขั้นต่ำเนาะสำหรับID บวก pass นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็มาสมัครกันเลยนะครับง่ายๆ อย่างแรกก็กดคำว่าสมัครสมาชิกครับผม เสร็จแล้วนะครับ น้องสามารถเชื่อมต่อทาง Facebook ได้เลยนะครับ หรือจะเข้าผ่านทาง ID ก็ได้เราก็เพียงแค่กรอกนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกนะว่ากรอกอะไรบ้างกรอก username ครับก็กรอกชื่อ ID เรานะครับผมอันนี้ password นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ password อันนี้ก็ชื่อเล่นใส่ๆไปเถอะครับไม่เป็นไรเนาะแล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้กดติ๊กตรงนี้ด้วยนะ ติ๊กตรงนี้ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกเนาะง่ายๆแต่เดี๋ยวพี่จะเข้าผ่านทาง Facebook ให้ดูนะครับเผื่อใครแบบขี้เกียจสมัคร ID อะครับขี้เกียจจำแต่เราเล่น Facebook ประจำอยู่แล้วนะครับ ก็เพียงกดแค่ตรงนี้ครับสมัคร สมาชิกผ่านทาง Facebook ปึ๊บเข้ามาเลย ถ้าน้องไม่เคยเป็น สมัครสมาชิกนะครับ เกี่ยวกับ Facebook เนี่ยเขาจะให้มีการยืนยันนะครับ มันก็จะถามว่าเฮ้ยน้องจะ เข้าไหมอะไรอย่างนี้ไหมนะครับ แบบ ผ่านทาง Facebook น้องแค่กดดำเนินการครับ แค่นี้มันก็จะเข้ามาแล้ว นี่อันนี้พี่ก็เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็มาเติมเงินก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปซื้อของเนาะ อย่างแรกนะครับ ให้เรากดเติมเงินตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่พี่กดตรงนี้ละกันนี่เสร็จแล้วนะครับก็จะมีแบบนี้เลยมีทุกอย่างนะครับที่ สามารถจะหาได้แล้วล่ะนะตอนนี้นะครับบนโซเชียลทั้งธนาคารอะไรปุ๊บแต่เราวันนี้เราจะเติมผ่าน True Wallet นั่นเองนะครับ น่าจะเป็นทางที่น้องๆเติมบ่อยที่สุดแล้วล่ะ กดเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้น้องโอนไปเบอร์นี้นะครับผม โอนมาเบอร์นี้นะ ก็คือน้องต้องเตรียมเงินที่น้องจะเติมนะครับแล้วก็โอนมาเบอร์นี้นะครับตอนที่น้องเปิดเนี่ยน้องก็ดูของน้องนะไม่ได้ดูของพี่นะของพี่อาจจะเป็นเบอร์นี้ครับพอตอนน้องเติมอาจจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งก็ได้นะอันนี้ก็ต้องรอดูไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเติมเลยละกันเนื่องจากพี่เติมเงินเข้าไปแล้วนั่นเองครับก็คือโอนเงินไปแล้วแหละเพราะร้านนี้เติมประจำอยู่แล้วก็เลยแบบโอนรอไปแล้วนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเราใส่เลขนะครับให้มันตรงนะเดี๋ยวพี่จะแปะ สลิปให้ขวามือนะครับผมโอเคใส่เลขอ้างอิงให้ตรงกันนะครับ50005605333926นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ให้กด ไอ้ปุ่มเขียวๆนะครับเสร็จแล้วเราก็จะรู้นะว่าเราเติมแล้วเนาะแต่เนี้ยเราก็ต้องรอด้วยนะครับ 1-3 นาทีนะไม่ใช่แบบโอนปุ๊บแล้วเราจะได้เลยนะครับต้องรอนิดนึงนะครับเผื่อมันชนกับลูกค้าคนอื่นนะครับ แล้วกดนะครับผมนี่อันนี้พี่ก็ได้มา1บาทนะครับเขาจะเขียนบอก คุณได้รับเงิน1บาทโอเคเรากด ตกลงอ่ะตอนนี้เราก็มีเงินอยู่แล้ว1บาทนะครับผม เดี๋ยวพี่ก็จะซื้อแบบกลุ่มให้ดูเนาะแต่เดี๋ยวพี่จะพาไปดูแบบ ID บวก pass ก่อนนะครับID บวก pass เนี่ยก็ง่ายๆนะครับวิธีเติมนะ ก็เพียงแค่ใส่ ID กับ password เราไปแค่นั้นเองแต่ถ้าใครมี ID ชั้น2นะไม่ใช่ ID สิ pass ชั้น2นะครับให้ทำการเขาเรียกไงปลดออกก่อนนะครับจนกว่าเขาจะเติมเสร็จนะนี่เขาก็จะบอกนะครับก่อนจะสั่งซื้อเนี่ยกรุณาเนี่ยดูเงื่อนไขตามนี้นี่มันเป็น pass เนาะ step ชั้น2ก็ให้ออกไปก่อนร้านเขาก็เป็นคนเติมนะครับก็อาจจะมีเวลาก็คือแบบ ใช้เวลา30นาทีหรืออะไรเงี้ยนะครับ มัน อาจจะนานนิดนึงถ้าลูกค้าเขาเยอะนะแต่ร้านนี้เขาบอกคิวนะร้านก็บอกคิวแหละ เสร็จแล้วก็ดูเอาตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวก็สมมุติน้องมี130น้องเติมนี้คุ้มแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวพี่พาไป เติมแบบกลุ่มละกันนะครับกดอันนี้เราก็เข้าแบบกลุ่มมานะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราก็ให้กดตรงนี้นะครับเพื่อเข้ากลุ่ม นะเสร็จแล้วพอเข้ากลุ่มนะครับ ก็ให้มากดจอยนะครับนี่จอยกลุ่มนี่กดตรงนี้ครับปุ๊บมาแล้วมันก็จะเข้ากลุ่มถ้าอย่างเงี้ยคือเข้ากลุ่มแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรากลับมาหน้าที่ร้านเหมือนเดิมนะครับ และให้เราตรวจสอบดูนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยเราเข้าแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับให้เราพิมพ์ชื่อเราลงไปนั่นเองนะครับอันนี้พี่ก็ใส่อยู่แล้ว ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่ามันยังเรายังไม่เข้ากลุ่มหรืออาจจะเกิดการ delay ของ เว็บไซต์นะครับรอแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะ ขึ้นสีเขียวนั่นเอง โอเคเราก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับไม่นานมากนะก็เสร็จแล้วนะครับให้เราพิมพ์ชื่อนะครับอย่างนี้ แล้วเราให้กด enter นะ enter ก่อนนะครับถ้าขึ้นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ แปลว่าเราเข้ากลุ่มแล้วนะครับมันเป็นการยืนยันบอกเนาะแต่ถ้าเป็นสีแดงก่อนหน้านี้ที่พี่บอกก็คือ มันหาไม่เจอนะครับก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับอาจจะมี delay นะแล้วกดตรงนี้ครับใส่ เติมเงินจำนวนที่เราเติมนะครับอันนี้ก็คือ1บาทนะครับที่พี่เติมแล้วกดสั่งซื้อครับผม จุด ก็จะได้4 Robux เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดหน้าให้ดูก่อนนะครับ อันเนี้ยคือพี่ยังไม่ได้รีหน้าจอนะ ก็คือเราจะมี Robux 28210นะ ก็ 28210 เดี๋ยวเราจะรีหน้าจอดูนะครับปุ๊บ แล้วเดี๋ยวมาดูเราจะได้ไหม4 Robux เห็นไหมกลายเป็น 28214 แล้วนั่นเองนะครับผม แค่นี้ครับง่ายๆสำหรับการเติม Robux เนาะ แล้วทางร้านเนี่ยเขาจะมีเก็บประวัติทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่เติม ID เติม Robux เติมเงินเติมทุกอย่างเขาจะเก็บประวัติไว้ให้หมดเลยนะครับ มันค่อนข้างดีนะครับ เราสามารถเช็คประวัติได้ในการเติมเงินของเรานะครับว่าเฮ้ยเราเติมไปเมื่อไหร่เราอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับ ก็ระบบนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ เผื่อใครแบบเอ้ยเผลอเติมใครหรือโดนใครไอ้นี่อะไรว่าไปนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทั้งทางร้านแล้วก็ขอบคุณน้องๆที่ดูคลิปจนจบด้วยนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วบายครับผม